อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังคลิปนี้กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีสาระความรู้และสิ่งที่น่าสนใจมาฝากพี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคย โดยประเด็นในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเป็นนักฟุตบอลตำนานท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นนักฟุตบอลระดับโลกเลย ซึ่งเขาเนี่ยได้มารับนับถืออิสลามนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวการที่เราจะพูดถึงในวัยเด็กและการต่อสู้บททดสอบต่างๆในช่วงชีวิตเขาสู่การที่เขาเนี่ยได้มีศรัทธาในอิสลามนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ Franck Ribery ชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อที่ใครหลายๆคน ซึ่งถ้าเป็นแฟนบอลเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินหรือรู้จักกันมาบ้างนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยมีชื่อเต็มว่า Franck Ribery เป็นนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศส ในปัจจุบันเนี่ยเขากำลังเล่นอยู่ในตำแหน่งปีกให้กับซาแลนิตาน่านะครับ ซึ่งเป็นทีมฟุตบอลอยู่ในลีกของเซเรียอานะครับ ซึ่งอยู่ในประเทศอิตาลีนั่นเอง ตัว Franck Ribery นะครับ เป็นที่รู้กันในเรื่องของพละกำลังทักษะการเล่น ฝีเท้าที่มีความฉลาด ซึ่งสัมพันธ์กับทัศนคติในการเล่นนะครับ มีการผ่านลูกที่แม่นยำ และยังมีการพูดถึงตัวเขาอีกว่า เขาเป็นผู้เล่นที่มีความรวดเร็ว มีเล่ห์เหลี่ยมในการเล่นฟุตบอลอย่างดีเลย และด้วยความสามารถในการเลี้ยงลูกที่ยอดเยี่ยมเนี่ย เขาสามารถจะควบคุมลูกบอลได้เหมือนกับอวัยวะของเขาเลย ตั้งแต่อยู่กับไบเยิร์นมิวนิกอะไรต่างๆนะครับ เขาเนี่ยได้รับการพูดถึงกล่าวถึงในว่า เขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อยู่ในคลาสระดับโลก เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลฝรั่งเศสที่ดีที่สุดในรุ่นของเขา โดยมีนักฟุตบอลตำนานอีกท่านหนึ่งนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินชื่อมาก่อนคือซิเนดินซีดานเนี่ย เป็น muslim ด้วยนะคนนี้เนี่ย เขาได้บอกถึง Franck Ribery เนี่ยว่าตัว Franck Ribery เนี่ยเป็นอัญมณีแห่งฟุตบอลฝรั่งเศสเลยก็ว่าได้ครับผม ถึงเราจะเห็นเขาเป็นนักฟุตบอลที่มีคลาสในการเล่นระดับโลก มีผู้ที่ยกย่องชื่นชมในตัวเขาเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆตัว Franck Ribery เนี่ยเขาต้องผ่านกับบททดสอบต่างๆมากมายตั้งแต่วัยเด็ก ตอนที่เขาเติบโตในวัยเด็กนะครับ บ้านของเขาเนี่ยไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร เป็นแค่คนธรรมดาถึงอาจจะพูดได้เลยว่าเกือบจะยากจนด้วยด้วยซ้ำ ตัว Franck Ribery เนี่ยคุณพ่อเขานะครับ มีอาชีพเป็นคนที่ทำงานก่อสร้าง แล้วก็ Ribery เนี่ยก็มีความทุ่มเทในการที่จะใช้ชีวิต มีความมุมานะในด้านต่างๆอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องเจอเรื่องราวที่ร้ายๆ ต้องเจอในสิ่งที่เด็กคนหนึ่งครับที่ว่า ไม่น่าจะเจอในสิ่งเหล่านี้ได้แต่ว่าตัวฟองเนี่ยก็ต้องประสบ เริ่มต้นจากตอนที่เขาอายุได้2ขวบนะครับ Ribery เนี่ยพร้อมกับสมาชิกในครอบครัวเนี่ย ได้เดินทางแต่ว่ามีอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่รุนแรงมาก ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อรถของพวกเขาเนี่ยชนกับรถบรรทุกที่กำลังมาซึ่งนำไปสู่การบาดเจ็บ ความเจ็บปวดทางร่างกายนะครับแล้วก็จิตใจอย่างรุนแรง เราจะสังเกตได้ว่าตัว Ribery เนี่ยเขาจะมี บาดแผลเป็นแผลเป็นที่หน้าของเขานะครับซึ่งในตอนนี้ก็ยังมีรอยที่เห็นชัดเจนอยู่ ตัว Franck Ribery นะครับเขาได้กล่าวว่า ปัญหาคือว่าเขาน่ะนั่งอยู่ด้านหลัง และตัวเขาน่ะบินผ่านกระจกบังลมของรถเมื่อได้รับผลกระทบ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ย ก็ทำให้เขาเนี่ยได้กระตุ้นตัวเอง ให้เขาเนี่ยมุมานะแล้วต้อง พยายามที่จะผ่านพ้นความยากลำบากในวัยเด็กไปให้ได้ เป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยประทานความแตกต่างนี้ให้กับฉัน แผลของเขาเนี่ยครับ เขาบอกว่าแผลของฉันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของฉันและผู้คนเนี่ย ก็ต้องพาฉันไปในแบบที่ฉันเป็น มีรอยเย็บมากกว่า100ชิ้นบนใบหน้าของเขานะครับหลังเกิดอุบัติเหตุ รอยต่อที่เขาทำไว้ ทิ้งไว้เป็น2รอยแผลเป็นแผลที่ยาววิ่งลงมาทางด้านขวาของใบหน้าเขานะซึ่ง ก็มี อีกแผลหนึ่งที่คิ้วของเขาด้วย ซึ่งเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่า ตัวเขาเนี่ยภูมิใจในแผลเป็นของเขา มันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเข้มแข็ง ตัวแผลเป็นนะครับหล่อหลอมตัวละครของตัวเขา ทำให้เขาเนี่ยต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งเพื่อต้านทานการเยาะเย้ยของเด็กคนอื่นการที่คนเนี่ยมาจ้องมองตัวเขาคนที่มา บูลลี่อะไรเขาต่างๆครับ แต่ อย่างไรก็ตามครับเขาก็พยายามและมุมานะอย่างมากเพื่อจะผ่านพ้นเรื่องราวอย่างนี้ไปได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ชีวิตของเขาก็ไม่ได้ง่ายเช่นเดิม ในช่วงวัยรุ่นนะครับ เขาเคยถูกดึงตัวไปอยู่กับลิลนะครับเป็นทีมสโมสรฟุตบอลแต่ก็ต้องถูกตัดชื่อทิ้งนะครับเพราะว่าระบบเยาวชนของเขานะครับ ตัดเขาออกจาก ทีมด้วยเหตุผลของการศึกษาของเขานะครับที่เขาเนี่ยค่อนข้างจะล้มเหลว จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้เขาเนี่ย ต้องเดินอ้อมในเส้นทางความฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลเนี่ยไปไกลกว่าเดิมมาก แทนที่เขาจะได้ใช้ชีวิตอย่าง เด็กสโมสร หรือว่าไปซ้อมฟุตบอลธรรมดาทั่วไป กลายเป็นว่าเขาเนี่ย ต้องเริ่มต้นเล่นฟุตบอลในระดับกึ่งอาชีพ และต้องทำงานตามไซต์ก่อสร้างด้วยเพื่อชดเชยกับรายได้ที่หายไปแทนที่เขาจะเล่นฟุตบอลอย่างเต็มตัวนะครับ และด้วยความมุมานะนะครับความพยายามที่เขาเนี่ยมีอยู่ตลอดเพื่อให้ฟุตบอลเพื่อความฝันเพื่อครอบครัวเขาเนี่ย เขาก็ได้เซ็นสัญญาใน อาชีพนักฟุตบอลอย่างจริงจังในที่สุดนะครับ และนั่นก็คือส่วนหนึ่งของเรื่องราวในการที่เขาเนี่ยพยายามในความฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกประเด็นกันดีกว่าว่า ตลอดเวลาชีวิตที่เขาได้ผ่านมาแล้วก็ไตร่ตรองชีวิตเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาเจอสัจธรรมอันอิสลามมารับอิสลามได้อย่างไรบ้าง ตัวของเขาเนี่ยครับรับอิสลามเมื่อปี 2002 ในวัยอายุเพียง 19 ปีเท่านั้น เขาได้บอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยซึ่งมีเชื้อสายแอลจีเรียเนี่ย ที่ชื่อว่าวาฮิบาเบลฮามีเนี่ยเป็นเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนศาสนามานับถือศาสนาอิสลามนะครับ แต่ว่าใครอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดเขารับอิสลามเพราะการแต่งงานเนี่ย เขาจะศรัทธาจริงหรือเปล่า เขาศรัทธาจริงครับเขาได้บอกว่าศาสนาเนี่ยคือเรื่องส่วนตัวของผม ผมเป็นผู้ที่ศรัทธานับตั้งแต่วันที่ผมเข้ารับอิสลาม อิสลามเนี่ยทำให้เขาเข้มแข็งขึ้น เปลี่ยนให้เขาเนี่ยเป็นคนที่รู้จักกับ ความเข้มแข็งทั้งด้านร่างกายและจิตใจ แต่ในขณะเดียวกัน หลังจากเปลี่ยน ไปนับถืออิสลามเนี่ย เขาก็ได้ชื่อมุสลิมนะครับว่าบิลาลยูซุฟมูฮัมเหม็ด และตัวเขาเนี่ยก็ถูกพบเห็นเป็นประจำนะครับในการที่เขาเนี่ย ได้ปฏิบัติศาสนกิจตามหลักการศาสนาอิสลาม ความพิเศษของ Franck Ribery นะครับ นอกจากความศรัทธาแล้วก็ การที่เขาพยายามแสดงออกอัตลักษณ์ความเป็นมุสลิมเนี่ย สิ่งสำคัญหนึ่งคือทัศนคติของเขานะครับ เขาได้บอกว่า มนุษย์เราเนี่ยเล็กมาก และผมรู้ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันแสนสั้น มันไม่มีอะไรแน่นอน ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้เขาเนี่ยพยายามที่เข้าหาทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในตอกซอกซอยในท้องถนนไหนก็ตาม เขาเนี่ยมีความพยายามที่จะพูดคุยกับประชาชนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลหรือว่าคนทั่วไป และเขาก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยมีความสุขที่ผูกสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับ Ribery เนี่ยเขาบอกว่าตนเองเนี่ย เป็นหนี้บุญคุณของบิดา แล้วก็เป็นหนี้บุญคุณของภรรยาเขาเช่นกันที่ทำให้เขาเนี่ยรู้จักกับอิสลามจริงๆ เขาบอกว่าครอบครัวของเขาเนี่ยได้สอนให้เขาเนี่ยแสดงความเคารพให้เกียรติต่อคนทั่วไป และเขายังพูดอีกว่า พ่อของเขาเนี่ยได้สร้างสิ่งที่ดีงามให้กับเราอย่างมากมาย ท่านเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิต และสอนให้รู้ว่าในสภาพที่ยากลำบากในการใช้ชีวิตนั้นน่ะ ทำให้เขาเนี่ยสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้อย่างไร นี่นะครับก็คือเรื่องความน่าสนใจนะครับของผู้ชายที่ชื่อว่า Franck Ribery นะครับ ก็หวังเป็นอย่างมากนะครับว่า เรื่องราวและคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายๆคนที่กำลังจะรับอิสลาม คุณจะได้รู้จักอิสลามจริงๆจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ใครที่เป็น muslim อยู่แล้ว ก็จะได้แรงบันดาลใจที่จะดาวะเผยแพร่ต่อไป หรือว่า ในการที่แสดงอัตลักษณ์และปฏิบัติตัวตนอย่าง muslim ต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์